สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าเผชิญการกล่าวหานะเผชิญการกล่าวหา เราทุกคนอาจมีสิทธิ์ที่จะโดนกล่าวหาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ในพระธรรมลูกา 12 11-12 บอกว่าเมื่อเรายืนต่อผู้มีอำนาจ อย่ากระวนกระวายว่าจะพูดอะไร พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนท่านในเวลานั้นว่าท่านควรจะพูดนะฮะ อันนี้คือการต่อต้านสำหรับสาวกที่ประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะครับคู่ความขัดแย้งมันมีอยู่แล้วนะธรรมชาติของความขัดแย้งในคนมักจะโยนความผิดให้คนอื่น แล้วก็ปกป้องตัวเราเองนะครับ ส่วนผู้เชื่อจะตอบสนองที่แตกต่างนะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาด้วยเช่นเดียวกัน ก็มีความรู้สึกเครียดนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขากล่าวหานั้น และทำให้เราก็รู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องมีความสุขุมมีสันติสุขในพระเจ้า แทนการที่ตอบโต้ด้วยความโกรธนะครับ ในเวลานั้นผมก็ใช้วิธีที่ขอสันติสุขของพระเจ้าและพูดภาษาแปลกๆในใจ และในที่สุดพระเจ้าก็สามารถให้เรา control ตัวเองได้และมีสติปัญญา และก็สามารถตอบสนองด้วยคำพูดที่สวยงามและทำให้สถานการณ์ทุกอย่างก็ออกมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องเมื่อมีการเขาเรียกว่าการเผชิญการกล่าวหา เราควรจะทำอะไร 2-3 สิ่งนะครับ สิ่งแรกก็คือให้เราอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้านะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เนื้อรู้ตัวตอนนั้นแล้วก็อธิษฐานนะอาจจะเป็นอธิษฐานภาษาแปลกๆอย่างไรก็แล้วแต่ พระเจ้าที่สมบูรณ์แบบเข้าใจเบื้องหลังของปัญหามากกว่าเรา เพราะพระเจ้ารู้เชิงลึกที่มนุษย์มองไม่เห็น เพราะมุมมองเราก็ไม่สามารถจะมองได้เหมือนกับพระเจ้ามอง เพราะปัญหาอาจจะเกิดขึ้นมาจากหลายมุมมองด้วย อาจจะมาเป็นตัวเราตัวเขาหรือมารซาตานสร้างสถานการณ์ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องอธิษฐานให้พระวิญญาณของพระเจ้าสำแดง เพื่อเราจะรู้เบื้องหลัง เพื่อเราจะสามารถแก้ไขได้ ยอห์น 16 ได้กล่าวว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่สอนเรา อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราสื่อสารไม่เพียงพอไม่ดีพอหรือความรู้สึกของคนอื่นที่เขามองเราผิดพลาด หรือแม้กระทั่งความผิดของเราเองที่เราทำไม่รู้ตัว พระเจ้าก็จะสำแดงเพื่อให้เราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ สิ่งต่อมาก็คือเราต้องรู้จักสงบจิตใจของเรา ธรรมชาติของคนตอบโต้เนี่ยต้องป้องกันตัวเองก็จะรวดเร็วนะครับ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักสงบนิ่ง จดจ่อตรึกตรองกับพระเจ้า และรับการทรงสถิตของพระเจ้าคือสันติสุขครับสันติสุขภายใน ซึ่งยอห์น 14 ข้อ 17 นั้นได้บอกเราว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้กับท่านทั้งหลาย สันติสุขที่เรามอบให้ไม่เหมือนกับโลกนี้ให้อย่าวิตกนะครับไม่วิตกก็คือพึ่งพาจดจ่อในสันติสุขของพระเจ้า พระเจ้าเท่านั้นจะเป็นผู้ที่มอบสิ่งนี้ให้กับเรา เพราะฉะนั้นการอธิษฐานแล้วก็สงบนิ่งนะครับ สิ่งที่สองก็คือขอพระปัญญาของพระเจ้า สิ่งนี้สำคัญครับ คือพระเยซูบอกว่าเมื่อเราสงบนิ่งแบบนี้รับสันติสุขจากพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าจะประทานถ้อยคำให้กับเรานะครับ เมื่อเราเผชิญปัญหาจากความไม่เป็นมิตรจากผู้อื่น ฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่าเราต้องมีการภาวนาในจิตใจไว้ จนกว่าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะพูดกับเราว่าเราควรจะพูดอย่างไรนะครับ ดาวิดกล่าวในสดุดีบทที่ 141 ข้อ 3 บอกว่าพระเจ้านั่นแหละจะเป็นผู้ที่เฝ้าที่ประตูและรักษาปากของเรานะครับ เพื่อให้เราสามารถพูดออกมาได้นะครับ เรา ไม่จำเป็นจะต้องเขาเรียกว่ามีวิกฤตเกิดขึ้นเราจะแสดงอาการโกรธหรือป้องกันตัวเหมือนกับคนที่ทั่วๆไป แต่เราตรงข้ามนะครับเราถูกเรียกมาให้เป็นพระฉายของพระเจ้าตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการตอบสนองโดยการพึ่งพาพระเจ้าและเราจะถวายเกียรติพระเจ้าเมื่อเราตอบสนองอย่างถูกต้องตามที่พระองค์ชี้นำนะครับและสิ่งนี้ก็จะเป็นเหตุให้ผู้ที่เขาไม่เชื่อเขาก็อยากจะรู้แหล่งที่มาของเราในการตอบสนองที่สวยงามแบบนี้อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องครับทุกกล่าวหาไม่ยากเลยทุกการกล่าวหาที่มาถึงเราไม่ยากเพียงแต่เราให้เราอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าสงบจิตใจให้มีสันติสุขและขอพระเจ้าประทานสติปัญญาในการแก้ไขปัญหานั้นและเราจะเห็นการแก้ไข การเผชิญปัญหาอย่างรุ่ร่วงเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้านะครับ ขอหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ